พลัสสมกับชื่อใหม่จริงๆสำหรับบัตรเครดิต KBank PLUSINUM เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบัตรเครดิต KBank PLUSINUM นี่ ผมว่าเป็นบัตรที่พลัสชีวิตมนุษย์ออฟฟิศที่ชอบกินช้อปเที่ยว อัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกใจมาก ตามคอนเซปต์ชีวิตพลัสได้ทุกวัน สิทธิพิเศษใหม่พลัสอะไรบ้าง มาดูกัน ข้อแรก โดยรวมๆสิทธิพิเศษใหม่ที่ให้มามนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆใช้ได้จริงทุกวันทำให้เวลาเรารูดจ่ายด้วยบัตรนี้คุ้มค่า feel แบบว่าจ่ายไปแล้วยังได้เงินคืนกลับมาบ้าง อย่างตัวฉัตรเองรู้สึกชอบที่สามารถเอา K-Point ไปแลกตั๋วหนังฟรีและใช้อยู่บ่อยๆ รู้สึกคุ้มเพราะรูดใช้จ่ายทุกวันก็ได้ K-Point คูณ 3 เอาไปแลกของแลกส่วนลดได้ กินดื่มดูหนังก็มี e คูปองสูงสุดเดือนละ 260 บาท มีแบรนด์ดังที่ฮิตๆกันอย่าง Starbucks Barbecue Plaza ตั๋วหนัง SF มี Cashback คืนสูงสุด 25% เวลาใช้ที่ร้านที่ร่วมรายการ และเซอร์ไพรส์กับบัตรนี้คือเดินทางต่างประเทศก็เข้า Miracle Lounge ที่สุวรรณภูมิไม่จำกัดสายการบินได้ 2 ครั้งต่อปี มูลค่ารวม 3,000 บาทเลยนะ ขอแค่มียอดรูดใช้จ่าย 20,000 บาทต่อปี ซึ่งปกติเราก็รูดปีหนึ่งรวมๆก็เกินอยู่แล้ว อันเนี้ยว่าคุ้มนะ และที่พลัสให้คนทำงานอุ่นใจก็คือ มีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท โดยบมจ.เมืองไทยประกันภัยใช้ K-Point เริ่มต้น 500 คะแนน อันเนี้ยผมว่าพลัสชีวิตจริงๆ สิทธิพิเศษนี้ตั้งแต่ 7 ธันวาคม 68 ถึง 31 ธันวาคม 69 ลูกค้าเก่าใช้บัตรเดิมแต่ได้สิทธิ์ใหม่ทันที ไม่ต้องเปลี่ยนบัตรใหม่ ลูกค้าใหม่สมัครด้วยตัวเองผ่าน K Plus ฉันแนะนำสำหรับคนที่อยากมีบัตรเครดิตใบแรก ใครใช้อยู่ใช้ต่อไปครับพลัสแต่ความคุ้มให้ชีวิตพลัสได้ทุกวัน